สวัสดีครับ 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 ช่องโดมน้อยผ้าไทยนะครับ ทักทายแฟนคลับแฟนเพลงของโดมน้อยอ่าเพชรบ้านแพง โดมน้อยผ้าไทย แล้วก็แฟนคลับของสาวน้อยด้วยทั้งต่างประเทศ ทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศนะครับ ทั้งที่อยู่ต่างแดนนำครับสบายดีบ่ครับพี่น้อง ครับมื้อนี้มาเบิ่งว่าโดมน้อย ตัดเสื้อผ้าสองตัวงามๆนี่ ตัดไว้ให้ผู้ใดนะครับ เสื้อผ้าสองตัวนี้ตัดไว้ให้ผู้ใดนะครับรอติดตามเบิ่งว่าโดมน้อยตัดให้ผู้ใดเบิ่งตัดให้ผู้ใดโดมน้อยคือใส่ใจคักแท้โดมน้อยคือจั่งเฮ็ดคักแท้นะครับไปสิเบิ่งนะครับต่อตามไปนะครับ มาแล้วครับพี่น้องเอามาเบิ่งครับ มาเบิ่งว่าเสื้อสองตัวนี้เป็นของผู้ใดยายโดมตัดคักตัดแน่แท้นะครับ นี่เลยนะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกเป็นเสื้อเพิ่นว่าอ่าโรงเรียน เสื้อสองตัวนี้เนาะเสื้อสองตัวนี้เป็นตัวแรก เป็นลูกชายแม่ลำเภานะครับเพิ่นเป็นคุณครูอ่าลูกชายแม่ลำเภาบ่แน่ใจว่าสอนอยู่อยู่ชัยภูมิบ่ครับชัยภูมินี่ล่ะจังหวัดชัยภูมิเพิ่นสั่งสองตัวให้ลูกชายเพิ่นเพิ่นว่าครับ ตัวนี้ล่ะ เหลืออ่ากระดุมครับเหลือกระดุมเหลือกระดุมแล้วก็กระเป๋านะครับเฮาก็สิส่งให้เพิ่นเพิ่นว่าสิใส่วันศุกร์นี้นะครับ วันศุกร์นี้มันต้องทันนะครับ มันต้องทันต้องทันศุกร์นี้นะครับสิเฮ็ดให้มื้อนี้ล่ะสิส่งสิส่งพร้อมกันนะครับสิเฮ็ดตัวนี้ให้มันแล้วนะครับ เป็นลูกชายใหญ่ครับ ลูกชายใหญ่ของคุณแม่ลำเภานะครับเพิ่นเป็นคุณครูนะครับ อีกตัวนี้ตัวที่สองก็ลูกแม่ลำเภาคือเก่านะครับ เป็นลูกชายหล่าเพิ่นลูกชายหล่าเพิ่นก็เป็นคุณครูคือกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นเอ่อตัวนี้เป็นเป็น L ครับ เป็นเอ่อเป็น L ตัวนี้จะเป็น M M นะครับ สวยงามนะครับบ่แพงได้พี่น้อง ราคาไม่แพงนะครับ ตัวละห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับห้าร้อยห้าสิบบาท ภูไทยก็ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ประมาณนี้มันไม่แพงเลยนะครับห้าร้อยห้าสิบบาท แล้วก็มีนะครับสองตัวนี้เด้อของคุณแม่ลำเภาก็ขอบคุณคุณแม่ลำเภานะครับ คุณคุณพ่อต่ายด้วยที่มาที่มาอุดหนุน ที่มาอุดหนุนโดมน้อยเนาะครับเนาะที่มาอุดหนุนโดมน้อยโดมน้อยแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเสื้อของโดมน้อยใส่เอง ตัดใส่เองนี่พี่น้องเบอร์ L ตัดใส่เองเบอร์ L สวยงามมาก อันนี้ของลูกค้าครับอันนี้ของลูกค้ามีหลายแบบนะครับพี่น้อง มีหลายแบบที่เขาอยากได้นะครับมีหลายแบบหลายหลายสไตล์ หลายแบบหลายสไตล์หลายแบบหลายอันหลายลาย หลายลายอันนี้ก็เป็นแบบเสื้อคลุมนะครับ เสื้อคลุม เสื้อคลุมของผู้หญิง นะครับ ตัวนี้เหลือใส่กระดุมแล้วก็กระเป๋าแล้วก็ส่งให้ลูกค้า ตัวนี้หกร้อยห้าสิบนะครับเป็นเสื้อคลุมหกร้อยห้าสิบบาท เป็นผ้าไทยรวมค่าส่งแล้วนะครับรวมค่าส่งรวมอะไรเรียบร้อยแล้ว นะครับสวยมากเหลือใส่กระเป๋า เป็นแจ็คเก็ต แจ็คเก็ตแล้วก็มีนะครับแจ็คเก็ตแล้วก็มีนี่เลย แจ็คเก็ตลายสวยงามเอ่อแจ็คเก็ตตัวนี้ไม่มีเจ้าของนะ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล ครับ เอ็กซ์ แอล ไม่มีเจ้าของ รอเจ้าของอยู่นะ เอ็กซ์ แอล ใครอยากได้ทักมาเลยนะครับ ครับตัวนี้ก็มี นะครับอีกลายหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ วางลายให้มาดูเรียบร้อยสวยงาม แจ็คเก็ตผ้าไทยนะครับ งามแห้ง ตัวนี้อ่ะโอเค คลิปนี้เอาไว้สักนี้ก็นะพี่น้องเนาะ นะครับอย่าลืมฝากช่องโดมน้อยผ้าไทยด้วยนะพี่น้องเด้อขอบคุณมากๆสวัสดีครับ